บ้านเดี่ยวระดับ Super Luxury จากธารารมณ์เอสเตทค่ะ กับโครงการธารารมณ์ ไพรเวท เรสซิเดนซ์ รามคำแหง 9 ทำเลใจกลางเมือง ราคาเริ่มต้น 44 ล้านบาทค่ะ Home Visit มาแล้วค่ะ วันนี้หญิงพาทุกคนมาชมบ้านเดี่ยวหรูระดับ Super Luxury ค่ะ บนทำเลย่านใจกลางเมืองโซนพระราม 9 รามคำแหงค่ะ ที่โครงการธารารมณ์ Private Residence รามคำแหง 9 นะคะ จากธารารมณ์เอสเตทค่ะ location ของเขานะคะก็จะอยู่ในซอยรามคำแหง 9 ค่ะ ห่างจากถนนรามคำแหงเนี่ยประมาณสัก 400 เมตร ซึ่งเป็นทำเลที่เหมาะสำหรับการอยู่อาศัย แล้วก็ทำเลใกล้เมืองโซนสุขุมวิทเอกมัยทองหล่อมากๆนะคะ ขับรถไปแค่ประมาณสัก 5 นาทีเท่านั้นค่ะ แล้วก็ใกล้กับรถไฟฟ้าสายสีส้มตะวันออกค่ะ สถานีรามคำแหงที่ตอนนี้อยู่ระหว่างการก่อสร้าง จะเปิดให้บริการเร็วๆนี้ค่ะ ใกล้กับรถไฟฟ้า Airport Link สถานีรามคำแหงด้วยค่ะ เดินทางเชื่อมเข้าเมืองก็ง่ายนะคะ หรือว่าจะไปสนามบินสุวรรณภูมิก็สะดวกค่ะ แต่ถ้าใครจะใช้ทางด่วนนะคะ ตรงนี้ก็อยู่ใกล้กับทางด่วนศรีรัชแล้วก็ทางด่วนฉลองรัชเพียงแค่ 10 นาทีเท่านั้นค่ะ การเดินทางนะคะ เชื่อมต่อถนนหลักได้หลายสายค่ะ ทั้งถนนรามคำแหงนะคะ ถนนพระราม 9 แล้วก็ถนนมอเตอร์เวย์ค่ะ จะไปถนนเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราก็สะดวกนะคะ หรือว่าจะเชื่อมไปถนนเพชรบุรีตัดใหม่ ถนนพัฒนาการก็ง่ายค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับการใช้ชีวิตในย่านนี้นะคะ เรียกได้ว่ามีครบหมดเลยค่ะ ด้านหน้าปากซอยเนี่ยจะมีฟู้ดแลนด์นะคะ ขยับไปหน่อยก็จะเป็นเดอะมอลล์รามคำแหงที่ตอนนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการก่อสร้างใหม่นะคะ หรือจะไป เอ็มคอเทียหรือว่า เอ็มโพเรียมโซนพร้อมพงษ์ก็สะดวกเช่นเดียวกันค่ะ โรงพยาบาลที่ได้มาตรฐานนะคะ ก็มีครบหมดเลยไม่ว่าจะเป็น
โรงพยาบาลรามคำแหง โรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิท และโรงพยาบาลกรุงเทพก็อยู่ใกล้ๆค่ะ สถานศึกษาก็มีพร้อมค่ะ ทั้ง Showbury International School St. Andrew International School โรงเรียนบดินทร์เดชา และ ABAC ค่ะ
ที่นี่ค่ะก็จะเป็นบ้านเดี่ยวระดับ Super Luxury สูง 3 ชั้นนะคะ พัฒนาบนแปลงที่ดินรวมประมาณสัก 7 ไร่กว่าๆค่ะ แต่ว่ามีบ้านเพียงแค่ 30 ยูนิตเท่านั้นค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นทำเลย่านใจกลางเมืองค่ะ แต่ว่าการออกแบบของเขาเนี่ยจะเน้นความเป็นส่วนตัวเงียบสงบไม่พลุกพล่านนะคะ ตั้งแต่การวางผังโครงการนะคะ แต่ละซอยก็จะมีบ้านเพียงแค่ 6 ยูนิตเท่านั้นค่ะ ถนนเมนและถนนซอยนะคะ กว้างอยู่ที่ 9 เมตรค่ะ ตัวบ้านก็จะหันแนวทิศเหนือใต้นะคะ เพื่อที่จะเลี่ยงเจอแสงแดดแล้วก็รับลมได้เต็มที่ค่ะ ที่นี่ก็จะเป็นบ้านเดี่ยวหรู 3 ชั้นนะคะ ออกแบบในสไตล์ Modern Art Deco ค่ะ มีแบบบ้านให้เลือก 2 แบบด้วยกันนะคะ จะแตกต่างกันที่ facade ด้านหน้าบ้านค่ะ สร้างบนแปลงที่ดินเริ่มต้นอยู่ที่ 57 ตารางวา ไปจนถึง 64 ตารางวาค่ะ ฟังก์ชันด้านในเหมือนกันนะคะ คือพื้นที่ใช้สอย 416 ตารางเมตรนะคะ รองรับการอยู่อาศัยได้ทุกๆ generation ค่ะ 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ 1 ห้องอเนกประสงค์ 1 ห้องทำงาน แล้วก็ 3 ที่จอดรถค่ะ แบบแรกนะคะ ชื่อแบบ Neo ค่ะ เป็นบ้านสีขาวค่ะ วัสดุแล้วก็สีที่เขาเลือกใช้ finishing นะคะ ก็จะเป็นกระเบื้องลายหินอ่อน white pearl ค่ะ ให้ความรู้สึกสว่างตาหรูหรา แล้วก็สง่างามค่ะ ส่วนอีกแบบนะคะก็จะเป็นแบบ Nouveau นะคะ เป็นบ้านสีอิฐค่ะ เลือกใช้สีและวัสดุ finishing เป็นกระเบื้องเคนไซนะคะ ให้ความรู้สึกโดดเด่นแบบ modern art แล้วก็ดูแข็งแรงด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ หญิงจะพาทุกคนดูแบบบ้าน Neo หลังนี้นะคะ บ้านโทนสีขาวสวยๆ สว่างตานะคะ ที่เน้นใช้เส้นโค้งแล้วก็เส้นตรงค่ะ ในการออกแบบให้ตัวบ้านเนี่ยดูมีเอกลักษณ์สง่างาม แล้วก็แข็งแรงค่ะ ประตูเข้าบ้านเนี่ยก็จะแบ่งเป็นโซนค่ะ ตรงนี้สำหรับขับรถเข้าออกนะคะ ซึ่งประตูรั้วของเขาจะเป็นแบบระบบรางรถไฟค่ะ ประหยัดพื้นที่เก็บนะคะ พร้อมมอเตอร์รั้วแล้วก็เซ็นเซอร์ค่ะ ส่วนถัดมาตรงนี้จะเป็นประตูสำหรับคนเดินเข้านะ เวลาเราเดินเข้าบ้านนะคะ ก็ไม่ต้องผ่านโรงจอดรถ ซึ่งตรงนี้จะมีบ้านเลขที่นะคะ มีตู้ไปรษณีย์แล้วก็มีกิ่งแบบอินเตอร์คอมค่ะ ส่วนโซนสุดท้ายตรงนี้นะคะ จะเป็นโซน service ค่ะ เป็นเรื่องของระบบไฟฟ้าใต้ดินนะคะ แล้วก็จะมีถังขยะที่เป็น built-in นะคะ แล้วก็มีระบบประปาค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันค่ะ ด้านหน้าบ้านตรงนี้นะคะ เป็นพื้นที่จอดรถที่สามารถรองรับรถได้อยู่ที่ 3 คันค่ะ แล้วก็พื้นที่จอดรถเนี่ยโครงการทำไว้ให้แบบนี้เลยค่ะ เพดานของที่จอดรถออกแบบไว้ให้สูงอยู่ที่ 3.8 เมตรนะคะ เพื่อรองรับการติดตั้งลิฟต์สำหรับจอดรถยนต์ได้เพิ่มอีก 2 คันค่ะ ส่วนด้านหลังตรงนี้นะคะ โครงการเตรียมระบบสำหรับการติดตั้ง EV Charger ไว้ให้นะคะ เพื่อรองรับการใช้รถยนต์ไฟฟ้าค่ะ และด้านนี้นะคะ โครงการก็จะทำเป็นแรมป์หรือว่าทางลาด เพื่อใช้งานกับรถเข็นเด็ก หรือว่ารถเข็นผู้สูงอายุเข้าสู่ตัวบ้านได้สะดวกค่ะ ประตูทางเข้าบ้านหลักจะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ให้เป็นประตู digital door lock ค่ะ ยี่ห้อฮาเฟเล่นะคะ ใช้งานได้หลายระบบด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสแกนนิ้วมือกดรหัส 6-12 หลักนะคะ ใช้งานผ่านแอปพลิเคชัน แล้วก็ผ่านคีย์การ์ดได้ด้วยค่ะ รวมถึงมีกุญแจฉุกเฉินให้ด้วยนะคะ ปลอดภัยอยู่สบายหายห่วงแน่นอนค่ะ พอเปิดประตูเข้ามานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น foyer หรือว่าโถงทางเดินก่อนที่จะเข้าสู่ตัวบ้านค่ะ ซึ่งก็จะมีฟังก์ชันหลักๆ คือเป็นมุมสำหรับถอดรองเท้าใส่รองเท้าก่อนที่จะเข้าสู่ตัวบ้านนะคะ ด้านล่างตรงนี้สามารถ built-in ชั้นเก็บรองเท้าได้ ส่วนด้านบนนะคะ ก็จะเป็นตู้ control สำหรับระบบไฟ ระบบ CCTV แล้วก็อินเตอร์คอมของบ้านหลังนี้ค่ะ ส่วนด้านในนะคะจะเป็น multi purpose area หรือว่าห้องอเนกประสงค์ค่ะ ที่สามารถรองรับการใช้งานได้ตามไลฟ์สไตล์นะคะ จะทำเป็นห้องทำงานก็ได้ค่ะ ระบบสัญญาณการขโมยของบ้านหลังนี้นะคะ เลือกใช้ของ Panasonic ค่ะ มีระบบ Magnetic and Motion Sensor นะคะ ที่ก็จะมีไซเรนด้วย ในกรณีถ้าเกิดว่าใครมาบุกรุกบ้านเรานะคะ สัญญาณก็จะแจ้งเตือนไปที่รปภ.แล้วก็แอปพลิเคชันในมือถือค่ะ รวมถึงมีการติดตั้งกล้อง CCTV รอบบ้านให้ถึง 4 จุดด้วยกันค่ะ สามารถบันทึกนะคะ ความจำได้นานถึง 1 เดือนค่ะ เพราะว่าขนาดความจำของเขาอยู่ที่ 6 เทเลไบต์เลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีนี่ค่ะ video door phone ให้ 2 จุดด้วยกันค่ะ บริเวณ foyer นะคะ แล้วก็ที่ Master Bedroom ค่ะ เวลาเพื่อนมาหานะคะ สามารถพูดคุยกันได้ผ่านจอนี้นะคะ ตั้งแต่บริเวณซุ้มประตูทางเข้า แล้วก็ด้านหน้าบ้านด้วยค่ะ ต่อเนื่องเข้ามาด้านในโซนนี้นะคะ ก็จะเป็น living room ค่ะ หรือว่าห้องนั่งเล่นพักผ่อนนะคะ ที่โครงการออกแบบให้มีความพิเศษนะคะ เพราะว่าเพดานของเขาเนี่ยจะเป็นแบบ double volume ค่ะ สูงอยู่ที่ 7.3 เมตรนะคะ สามารถติด chandelier สวยๆ ได้เลยที่สำคัญเลย ดูหรูหรา แล้วก็ดู luxury เพิ่มมากขึ้นค่ะ หน้าต่างประตูจะออกแบบเป็นแบบ panoramic นะคะ เน้นการเปิดรับแสงจากภายนอกให้เข้าสู่ภายในทำให้บรรยากาศการอยู่อาศัยเนี่ยปลอดโปร่งและอยู่สบายเพิ่มมากขึ้น ถัดเข้ามาด้านในโซนนี้นะคะ ก็จะเป็น dining room หรือว่ามุมรับประทานอาหารที่สามารถวางชุดโต๊ะขนาด 8-10 ที่นั่งได้สบายเลยนะคะ เดินได้รอบๆเลย และการออกแบบนะคะทำให้การใช้พื้นที่ต่อเนื่องไปถึงภายนอกได้สะดวก ซึ่งโครงการแต่งให้ดูเป็นไอเดียนะคะ ด้านนอกทำเป็น terrace หรือว่ามุมนั่งเล่นพักผ่อนส่วนตัวได้เลยค่ะ แต่ถ้าเป็นบ้านมาตรฐานก็จะเป็นพื้นที่สวนสีเขียวนะคะ ตรงนี้ยังมีพื้นที่สำหรับการทำเป็น pantry นะคะสำหรับมุมเตรียมอาหารได้ ส่วนด้านนี้ค่ะก็จะเป็นพื้นที่ครัวไทยแยกส่วนนะคะ ด้านในเนี่ยจัดฟังก์ชันได้ลงตัวค่ะ รวมถึงโครงการติดตั้งระบบ smoke detector นะคะ การแจ้งเตือนควันนะคะ หากเกิดไฟไหม้นะคะ ก็จะแจ้งเตือนไปที่รปภ.ค่ะ แล้วก็มีประตูเชื่อมไปที่ลานซักล้างด้านข้างบ้าน แล้วก็ไปที่ห้องแม่บ้านได้เลยค่ะ อีกจุดเด่นหนึ่งของบ้านที่นี่นะคะ ก็คือการออกแบบแปลนของเขาเนี่ยลักษณะจะเป็น U shape ค่ะ ออกแบบให้พื้นที่การอยู่อาศัยที่เป็นส่วนตัวของคุณเนี่ยอยู่ติดกับผนังของบ้านอีกหลังค่ะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลเรื่องมุมมองจากเพื่อนบ้านเลยค่ะสำหรับที่ชั้น1นะคะ โครงการติดตั้ง Air Panasonic ระบบ Nano EX ไว้ให้ 2 จุดด้วยกันค่ะ ก็คือบริเวณ Living Room แล้วก็ Dining Room ค่ะ ฟังก์ชันที่ชั้น 1 ยังไม่หมดนะคะ ตรงนี้ค่ะจะเป็นห้องน้ำสำหรับรับแขกหรือว่า Powder Room ค่ะ ส่วนทางด้านซ้ายมือจะเป็นโถงทางเดินบันไดขึ้นไปที่ชั้น 2 แล้วก็ชั้น 3 ค่ะ และบ้านทุกหลังนะคะ โครงการติดตั้งลิฟต์บ้าน Glass Wall ของ Alitco ให้นะคะ รองรับน้ำหนักได้อยู่ที่ประมาณสัก 400 กิโลกรัม หรือว่าขึ้นพร้อมๆกันนะคะ อยู่ที่ประมาณ 4-5 คนค่ะ ระบบความปลอดภัยนะคะเขาก็จะมีโทรศัพท์ฉุกเฉินในกรณีที่ลิฟต์มีปัญหาค่ะ และถ้าเกิดไฟฟ้าดับนะคะ ลิฟต์เขาก็จะลงมาจอดอัตโนมัติที่บริเวณชั้น 1 หรือถ้าลิฟต์อยู่ตรงกลางระหว่างชั้นนะคะ เขาก็จะล็อกไว้ที่พอดีชั้นนะคะ เราสามารถเดินออกได้ค่ะ ขึ้นมาถึงชั้น 2 แล้วค่ะ ชั้นนี้นะคะจะแบ่งฟังก์ชันการใช้งานเป็นโซนหน้าบ้านแล้วก็หลังบ้านค่ะ ที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นโถงกลางบ้านแล้วก็เป็นโถงทางเดินหรือว่าเป็น hallway นะคะ ที่เราสามารถมาอยู่จุดนี้มองลงไปเห็น living room ด้านล่าง แล้วก็เพดานตรงนี้จะเป็นแบบ double volume นะคะทำให้การใช้พื้นที่เนี่ยต่อเนื่องถึงกันได้ง่ายค่ะ เดี๋ยวเราไปดูโซนหน้าบ้านกันต่อนะคะ ตรงนี้จะเป็น living area อีก 1 จุด มุมนั่งเล่นพักผ่อนส่วนตัวค่ะ วางชุดโซฟาตัวใหญ่ได้เลยนะคะ จัดวางฟังก์ชันได้ไม่ว่าจะเป็นมุมนั่งเล่นพักผ่อนหรือว่ามุมทำงานเพิ่มเติมก็ได้ ข้างๆกันค่ะก็จะเป็นห้องนอนที่ 4 ที่ชั้น 2 นะคะ ด้านในเนี่ยสามารถวางเตียงขนาด 5 ฟุตได้สบายเลยค่ะ วางโต๊ะข้างเตียงได้ 2 ฝั่งนะ ผนังฝั่งทางด้านหน้าบ้านเนี่ยก็จะเป็นหน้าต่างแล้วก็ช่องแสงกระจกค่ะ เพื่อให้แสงสว่างจากธรรมชาติเนี่ยส่องเข้ามาภายในได้อย่างทั่วถึงค่ะ ส่วนอีกโซนหนึ่งของห้องนะคะ ยังมีพื้นที่ให้ทำเป็น walk-in closet แล้วก็มุมนั่งทำงานเพิ่มเติมได้ค่ะ รวมถึงมีห้องน้ำส่วนตัวค่ะ โซนด้านหลังบ้านนะคะก็จะเป็น Junior Master Bedroom ค่ะ เป็นห้องนอนใหญ่รองจาก Master Bedroom ค่ะ พื้นที่ใช้สอยด้านในเนี่ยก็กว้างขวางนะคะ จัดวางฟังก์ชันได้ลงตัวนี่เลย วางเตียงขนาด 5 ฟุตหรือว่า 6 ฟุตได้สบายนะคะ แล้วก็ยังมีมุมนั่งเล่นพักผ่อนส่วนตัวค่ะ จะวาง daybed วางโซฟาหรือทำเป็นมุมนั่งเล่นพักผ่อนส่วนตัวเพิ่มเติมก็ได้ค่ะ วางโต๊ะกลางฝั่งตรงข้ามก็ทำเป็นชั้นวางทีวีนะคะ ส่วนความพิเศษของ Junior Master Bedroom ก็คือมีระเบียงส่วนตัวทางด้านข้างบ้านให้ค่ะ ส่วนอีกโซนนะคะยังมีพื้นที่ให้ทำเป็น walk-in closet หรือว่ามุมแต่งตัวค่ะ built-in ตู้เสื้อผ้าได้แบบนี้เลยนะ แล้วก็วางโต๊ะเครื่องแป้งตรงจุดนี้ได้เลยค่ะ รวมถึงมีห้องน้ำส่วนตัวที่แยกฟังก์ชันการใช้งานไว้ให้เรียบร้อยค่ะ ขึ้นมาถึงชั้น 3 แล้วนะคะ พอเดินบันไดขึ้นมาตรงนี้ก็จะเป็นโถงกลางบ้านค่ะ ถัดจากลิฟต์นะคะก็จะเป็นมุมสำหรับไหว้พระหรือว่าทำเป็นหิ้งพระก็ได้โครงการเตรียมพื้นที่ไว้ให้เรียบร้อยค่ะ ชั้นนี้จะมี 2 ห้องนอนค่ะ ทุกห้องนอนจะมีห้องน้ำส่วนตัวทั้งหมดเลย เดี๋ยวเราดู Master Bedroom มันก่อนค่ะ นี่คือพื้นที่ใช้สอยภายใน Master Bedroom นะคะ ห้องกว้างแล้วก็จัดฟังก์ชันได้ลงตัวค่ะ วางเตียง King Size เนี่ยได้สบายมากๆนะคะ วางโต๊ะข้างเตียงได้ 2 ฝั่ง ทำเป็นมุมนั่งทำงานเพิ่มเติม มุมนั่งเล่นส่วนตัวได้หมดเลยนะ รวมถึงมีระเบียงด้านข้างบ้านให้อีก 1 จุดค่ะ และความพิเศษของ Master Bedroom นะคะ ก็คือโครงการติดตั้ง Air Panasonic ระบบ Nano EX ไว้ให้อีก 1 เครื่องค่ะ รวมถึงมี video door phone ให้ค่ะและก็ยังมีพื้นที่สำหรับทำเป็นห้องแต่งตัวหรือว่า walk-in closet ได้ค่ะ จะแบ่งโซนสำหรับคุณผู้หญิงแล้วก็คุณผู้ชายแบบบ้านตัวอย่างนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่ามี space เพียงพอค่ะ ถัดเข้าไปด้านในสุดนะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำส่วนตัวของ Master Bedroom ค่ะ ฟังก์ชันด้านในนะคะก็จะมีอ่างอาบน้ำให้ค่ะ อ่างล้างหน้าจะเป็นแบบ His and Her 2 อ่างใช้งานพร้อมๆกันได้ 2 คนค่ะ โถสุขภัณฑ์จะเป็นอัตโนมัตินะคะ ใช้ของแบรนด์คอตโต้ส่วนโซนอาบน้ำหรือว่าโซน shower นะคะ ก็จะแยกไว้ให้เรียบร้อยค่ะ มีที่นั่งสำหรับอาบน้ำมี hand shower แล้วก็ rain shower ไว้ให้เรียบร้อยค่ะ โซนด้านหลังบ้านค่ะ จะเป็นห้องนอนที่ 2 นะคะ พื้นที่ใช้สอยด้านในเนี่ยก็กว้างค่ะ วางเตียงขนาด 5 ฟุต 6 ฟุตได้สบาย วางโต๊ะข้างเตียงได้ 2 ฝั่งนะคะ แล้วก็มีพื้นที่สำหรับการจัดวางฟังก์ชันอื่น ๆ ได้ลงตัวค่ะ รวมถึงมีมุมสำหรับวางตู้เสื้อผ้า หรือว่าจะทำเป็น walk-in closet เล็ก ๆ ก็ได้ค่ะ และห้องนี้นะคะ โครงการออกแบบรองรับการทำเป็นห้องนอนสำหรับผู้สูงอายุค่ะ เพราะฉะนั้นห้องน้ำจะมีความพิเศษ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้างค่ะ ประตูเนี่ยเขาก็จะออกแบบเป็นประตูบานสไลด์หรือว่าประตูเลื่อนนะคะ สามารถใช้งานได้กับรถเข็นสะดวก หรือว่าผู้สูงอายุใช้งานก็ง่ายค่ะ พื้นจะไม่มี step นะคะ แล้วก็สุขภัณฑ์ให้มาครบอ่างล้างหน้าแล้วก็โถสุขภัณฑ์รวมถึงชั้นวางของด้วย ความพิเศษของอ่างล้างหน้าห้องนี้นะคะ เวลาเราใช้งานกับรถเข็นเนี่ยสะดวก เพราะว่าออกแบบให้ shape เนี่ยรองรับใช้งานกับรถเข็นได้ง่ายค่ะ ฟังก์ชันอื่นๆ ให้มาครบเลยค่ะ มาพูดเรื่อง Facility หรือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกภายในโครงการกันบ้างค่ะ ที่นี่ก็มีให้ครบเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการก่อสร้างค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Tara Garden หรือว่า Main Park นะคะ ที่ออกแบบในคอนเซปต์ Walk to the Eden ค่ะ ตามคอนเซปต์หลักของโครงการเลยนะคะ ที่มีการผสมผสานพื้นที่กิจกรรม แล้วก็พื้นที่สวนสีเขียวไว้ด้วยกันได้อย่างลงตัวค่ะคือการออกแบบพื้นที่สวนสีเขียวนะคะ ให้โอบล้อมตัวเราค่ะ ให้เรารู้สึกปลอดภัย แล้วก็ได้ความเป็นส่วนตัวค่ะ มีพื้นที่กิจกรรมแบบ outdoor relaxing living นะคะ เป็นการสร้างสรรค์พื้นที่สวนที่สามารถใช้งานได้จริงค่ะ เพื่อการพักผ่อนหย่อนใจค่ะ เช่นการเดินเล่น การนั่งเล่นพักผ่อน แล้วก็การสังสรรค์ค่ะ ประกอบไปด้วย Fountain Court นะคะ ลานกิจกรรมที่มีบ่อน้ำพุ แล้วก็สวนกลางลานค่ะ Walkway ทางเดินเชื่อมที่มี Green Walk ตลอดแนวค่ะ แล้วก็มี Shelter มุมพักผ่อนในสวน Green Lawn ลานสนามหญ้า แล้วก็ต้นไม้ใหญ่ค่ะ รวมถึงมีสวิงมุมชิงช้า แล้วก็ Playground สนามเด็กเล่นด้วยค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีทาราคลับหรือว่าคลับเฮาส์ที่มีดีไซน์โดดเด่นนะคะ ออกแบบในสไตล์ Modern Art Deco ค่ะ เชื่อมต่อกับทาราการ์เด้นหรือว่าพื้นที่สวนสีเขียวของโครงการนะคะทำให้ได้พื้นที่พักผ่อนขนาดใหญ่ค่ะ ที่ด้านในนะคะจะมีสระว่ายน้ำระบบเกลือในร่มค่ะ เชื่อมต่อกับพื้นที่สวนสาธารณะของโครงการค่ะ แล้วก็ยังมีห้องฟิตเนสพร้อมเครื่องอุปกรณ์ออกกำลังกายครบนะคะ และที่บริเวณชั้น 1 ค่ะ ก็จะมี Lounge แล้วก็ Co-working Space ค่ะ สามารถใช้ประโยชน์ได้หลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะมารอลูกรอหลานตอนเขาว่ายน้ำค่ะ หรือว่าจะใช้เป็นพื้นที่พบปะสังสรรค์ก็ได้ค่ะ เรื่องระบบรักษาความปลอดภัยภายในโครงการค่ะ ดูแลกันตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ ประตูโครงการจะเป็นแบบ Double Gate นะคะ หรือว่าเป็นประตู 2 ชั้นค่ะ มีรปภ.แล้วก็กล้องวงจรปิด CCTV ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็การเข้าออกสำหรับลูกบ้านเนี่ยจะเป็นระบบ Easy Pass ค่ะ ประตูเปิดปิดอัตโนมัติค่ะ แล้วก็รั้วโครงการนะคะจะเป็นรั้วทึบสูง 2 เมตรค่ะ ครบถ้วนนะคะ วันนี้กับการพามาชมบ้านเดี่ยวหรู 3 ชั้นระดับ Super Luxury ค่ะ ที่ออกแบบในสไตล์ Modern Art Deco ค่ะ กับโครงการธารารมณ์ Private Residence รามคำแหง 9 นะคะ เป็นบ้านเดี่ยวโครงการใหม่ล่าสุดนะคะ จากธารารมณ์เอสเตทค่ะทำเลใจกลางเมืองโซนพระราม 9 รามคำแหงค่ะ ใกล้สุขุมวิทเอกมัย ใกล้ทองหล่อแค่นิดเดียวเท่านั้นนะคะ ใครที่กำลังมองหาบ้านในโซนนี้ค่ะ ที่นี่ตอบโจทย์นะคะ รองรับการอยู่อาศัยได้ทุกๆ generation ค่ะ พื้นที่ใช้สอยขนาดใหญ่นะคะ 416 ตารางเมตรค่ะ กับ 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ 1 ห้องอเนกประสงค์ 1 ห้องทำงาน แล้วก็ 3 ที่จอดรถ พร้อมห้องแม่บ้านค่ะ ยังไงใครที่สนใจโครงการค่ะ สามารถแวะมาดูบ้านตัวอย่างได้นะคะ ที่นี่ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 44 ล้านบาทค่ะ กับโครงการธารารมณ์ Private Residence รามคำแหง 9 ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมาก ๆ ที่ติดตามนะคะ แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าไปแล้วค่ะ